โอเครอรอคนมาก่อนเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มไลฟ์กัน
โอเคหน่อย ใช่
คนน่าจะค่อยๆทยอยเข้ามาแหละโอเค
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีทุกคนแล้วก็พี่ๆทุกคนเลยนะฮะตอนนี้คือพวกเราก็
สวัสดีค่ะ ใช่ฮะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะพวกเราทั้งสองคนพี่ตาค่ะ
อยู่กับ ใช่ใช่เราเป็นพี่พิธีกรฮะ บอสครับ ซึ่งตอนนี้ครับเราอยู่กับรายการตรงไหนมีเล่าตรงนั้นมีทู
ตรงไหนมีเราตรงนั้นมีทูกับ อี พี พิเศษวันนี้ที่มี อี พีว่าล้วงตับ
ใช่ ล้วงหลับตับวาทีสโม บอกเลยตอนนี้พวกเรามาในธีมมัธยมซอมบี้พวกเราคืออะ
ต้อง มัธยมซอมบี้
คือมันอินมากคือจนต้องมาแต่งแต่งดูดูตาดูตา
ใช่ มาล้วงตับกันเลยดีกว่าวันนี้ว่าพี่พี่สโม
จริงล้วงตับรู้ทุกอย่างกับพี่ๆกันหน่อยว่า มีอะไรน่าสนใจอะไรตรงไหนกันบ้าง
ถูกต้องค่ะ
โอเคฮะ อย่างแรกเนี่ยบอสเนี่ยพอรู้จักกับพี่ๆมาบ้างเล็กน้อยแล้ว แต่ว่าเพื่อนๆทุกคนที่มาดูเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จัก
ใช่น่าจะยังไม่รู้กัน
ใช่ เพราะฉะนั้นบอสขอให้พี่ๆแนะนำตัวกันหน่อยครับ
ค่ะเริ่มเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กุ๊กกิ๊กนะคะ นางสาววิทยาศิลาโชติ นักศึกษาชั้นปีที่สองค่ะ เรียนอยู่วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ สาขาภาพยนตร์นะคะ แล้วก็เป็นผู้สมัครตำแหน่งนายกสโมสรนักศึกษาค่ะ
อือหือ
ครับนี่
คนต่อไปเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พี่ตู้เซฟนะครับ ภาคุณนนท์กำครับ จากคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการและก็แขนงการเป็นผู้ประกอบการนะครับ อ่าอยู่ปีที่สองนะครับ แล้วก็เป็นว่าที่ผู้สมัครนะครับ อุปนายกคนที่หนึ่งครับ
อืม
อืม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมากกี้นะคะ ชวชิราจามารีค่ะ กำลังศึกษาอยู่คณะรังสีเทคนิคชั้นปีที่สองค่ะ ผู้ลงสมัครอุปนายกคนที่สองค่ะ
อือหื
อื มเราก็ได้รู้จักพี่ๆกันคร่าวๆแต่ทีเนี้ยยังมีในส่วนของนโยบาย
อ รู้จักกันไปแล้วเนาะ ถูกต้อง
ที่ยังไม่มีใครรู้นอกจากพวกเราใช่อะไรโอเคฮะ
ใช่ งั้นเรามาพูดถึงจุดเริ่มต้นกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าจุดเริ่มต้นของทีมเนี้ยทำไมถึงจะต้องชื่อทีมว่า
อนาคตรังสิต
รังสิตอืมมันดูเวอร์มาก
จริง
ก็คือจริงๆแล้วเนาะเราเราทั้งสามคนเนี่ยจะมาจากต่างคณะกัน เพราะว่าตามหลักเลยคือเราเนี่ยอยากจะส่งเสริมในเรื่องของความหลากหลายทางเพศด้วย
ครับ อืม
ในสามคนเราก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของเพศกันอยู่แล้วแล้วคือเรามารวมกันต่างคณะก็มารวมกันด้วย
ใช่
แล้วก็ทำไมถึงชื่ออนาคตรังสิตคือจริงๆการคิดชื่อมันค่อนข้างยากอยู่ระดับหนึ่งนะแต่ว่า
อืม
ใจอะอยากให้มันมีคำว่ารังสิตอยู่ในชื่อทีนี้เราก็เลยแบบเหมือนคิดไปคิดมาก็เลยเออเอาเป็นอนาคตรังสิตละกันเพื่อที่ว่าให้มันมีความรู้สึกว่าโอเคในอนาคตข้างหน้าเราก็อยากจะเห็นมหาวิทยาลัยเนี่ยเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นอะไร
อ่า
ก้าวไกลไป
ประมาณนี้ก็เลยเป็น
ความเป็นอนาคต
อ๋อ
อนาคต
อ่
ต่างๆเนาะ
รังสิต
า
อืม
ใดๆ
จริงชื่อดูมีความหมายใดๆเนาะ
เลิศ ใช่ดูแบบผลักดันลูกรังสิตทุกคนมากๆใช
ใช่ใช่เพราะความอนาคตเนี่ย ความอ่นาคตเนี่ยมันดูไกลเพราะฉะนั้นเราจะมาในเรื่องของนโยบายกันบ้างเราจะมาล้วงตับแบบกันเลยว่าแต่ละข้อเนี่ยมันคือมีอะไรกันบ้างฮะ
ใช่ นโยบายกันดีกว่า อืม มาเจาะลึกกันไปเลยแต่ละข้อ
ใช่ซึ่งบอสได้รู้มาแบบคร่าวๆแต่เนี่ยก็อยากให้พี่มาอธิบายบอกกับน้องๆบอกกับเพื่อนๆฮะโดยที่ข้อแรกเนี่ยพี่ๆได้บอกกันไว้ว่าเปิดรับฟังทุกปัญหาแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษากับนักศึกษาทุกคนฮะบอสอยากให้พี่อธิบายสักหน่อยว่าข้อเนี้ยมันเป็นมาเป็นไงของนโยบายครับ
ใช่อืม
โอเคจ้ะก็แน่นอนเลยว่าเราต้องบอกก่อนแล้วว่าเราเนี่ยอาจจะไม่สามารถเนาะที่จะเล็งเห็นได้ในทุกปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นทีนี้คนเราอ่ะมันมันมีมุมมองที่แบบแตกต่างกันบางอย่างที่เออมันเล็กซะจนแบบเออเราอาจจะมองข้ามหรือมันอาจจะใหญ่ซะจนเราแบบตั้งรับไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราแบบเปิดรับฟังทุกปัญหาจากนักศึกษาทุกคนเนี่ยก็เพราะว่า
อืม
นักศึกษาทุกคนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลยที่
ครับ
เราจะผลักดันแล้วก็พัฒนามหาวิทยาลัยไปพร้อมกันเนาะทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราเราอยากจะยินดีที่จะให้คำปรึกษาในทุกเรื่องที่เราสามารถที่จะช่วยได้และเราก็ยินดีที่จะช่วยอย่างเต็มที่เลยแล้วก็หากนักศึกษาท่านไหนเนี่ยมีปัญหาในส่วนตรงไหนเราก็ยินดีที่จะคอยประสานงานเพื่อแก้ไขกับปัญหาที่เขาพบเจออะไรเงี้ยเราก็แก้ไขไปด้วยกันแล้วก็เอ่อเราก็รู้สึกว่าการที่เรารับฟังผู้อื่นเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมีมุมมองที่ต่างกันนะแต่ว่าทุกอย่างมันสามารถลงตัวกันได้อย่างดีอะไรอย่าง
อืม
โอ
เงี้ย
อื้
แบบ
มก็คือเป็นการเปิดรับฟังความคิดเห็นซึ่งตรงนี้บอกเลยว่ารู้สึกว่าเป็นข้อดีมากๆในการเปิดรับฟังเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
เปิดใจใช่ ใช่ เนาะพอ
ใครก็ตามเนี่ย
อืม
อืมเพราะว่ามันไปดูต่อยอดได้
ในมหาลัยของเราเนาะบางทีเราก็ไม่รู้จะหันหน้าไปหาใครไม่รู้จะไปปรึกษากับใครก็หันหน้าหาพี่สโมได้เนาะ
จริง ก็ยังมีพี่ๆที่แบบรับคำรับฟังคำปรึกษาของพวกเราอืม
ใช่ น่าสนใจแล้วก็เป็นนโยบายที่เลิศมาก
โอเคฮะ
โอเคแล้วซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เนาะไม่ว่าจะความหลากหลายทางเพศความเท่าเทียมหรือไม่เท่าเทียมแม้แต่ในแม้แต่ในสโมก็ยังมีความหลากหลายเลยก็เลยอยากจะถามว่าพี่ๆทางสโมเนี่ยมีมุมมองความคิดหรือว่าการให้ความสำคัญเรื่องความเท่าเทียมของมหาลัยเนี่ยในมหาลัยอะยังไงคะ
อืมกำลังมาแรงมากในยุคนี้ ใช่ครับ ครับ
อ่ามุมมองความสำคัญของความเท่าเทียมเนาะเราเราเรารู้สึกว่าคือโลกตอนเนี้ยมันมันค่อนข้างที่จะเปิดกว้างมากแบบ
เปิดกว้างอ่
มาก
ถูกใช
า
จริงๆเนาะใช่ไหม
่
ครับ
เออเราเราเรารู้สึกว่าเออในเรื่องของความเท่าเทียมเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญมากขึ้นแล้วแล้ว
ใช่
ใช
ก็
่
ใช่ครับ
มันส่งผลกับอะไรหลายๆอย่างเช่นแบบการใช้ชีวิตการทำงานหรือการเรียนอะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันแทรกซึมความเท่าเทียมเข้ากันได้หมดเลยทีนี้เราเลยรู้สึกว่าโอเคในในนโยบายตรงเนี้ยเราแบบจะสนับสนุนส่งเสริมในในสามสิ่ง
อืม
อืมอืมอืม
อย่างเนาะก็จะมีความเป็นประชาธิปไตยความเท่าเทียมแล้วก็ความหลากหลายทางเพศเนี่ยมันควรที่จะ
ครับ อืม
อืม
ส่งเสริมให้ดีขึ้นเราก็อยากให้ทุกคนได้มีพื้นที่ในการทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นโดยที่เราแบบไม่จำเป็นต้องแบบมาแบ่งแยกกันไม่ต้องแบ่งแยก
ครับ อืม
อืม
เพศอะไรเงี้ยแล้วเราก็
อืม
ใช่เนาะ
แบบมีความกล้าแสดงออกมากขึ้นและก็ที่สำคัญคือทุกคนก็จะได้เป็นตัวของตัวเองในผ่านแบบกิจกรรมต่างๆของมหาลัยอะไรประมาณ
อ๋อ
อืม
นั้นใช่
การ
อืม
ค่ะ
แบ่งความเท่าเทียมเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างมาแบบหนักแน่นมาก
ใช่แบบว่าแบ่งชนชั้นแบ่งเพศ
ใช่แต่ในยุคเนี้ยความหลากหลายทางเพศเนี่ยค่อนข้างเป็นเรื่องปกติ
มัน ใช่แล้วก็
จริงแอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยดูเปิดกว้างกับในยุคนี้มากขึ้น
อืม ถูกต้องก็เลย
ทำให้มีความแบบเข้าถึงความเข้าใจกันมากขึ้นซึ่งพี่ๆเนี่ยก็พร้อมรับรับอยู่ในนี้แน่นอน
ใช่ รับฟังแล้วก็พร้อมที่จะเปิดรับในความหลากหลายตรงนี้
ใช่พี่ๆก็พร้อมปรับไปกับยุคสมัยเหมือนกัน
ถูกต้องซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะบอส
จริงๆอันนี้เห็นด้วยมากๆหลากหลายความแตกต่างความแตกต่างของทุกคนเนี่ยมันคือ
ใช่เพราะว่าสังคมตอนนี้มันก็มีความหลากหลาย มากๆอืม
ความแตกต่างมารวมกันเนี่ยซึ่งหลายๆอย่างอ่ะมันต้องเป็นข้อดีได้
ใช่บางทีแตกต่างจนเรารู้สึกแปลกไปแต่ว่าอย่างน้อยๆก็ยังมีพี่ๆทางสโมคอยที่รับฟังคอยที่จะให้ความเท่าเทียมสำหรับเราอยู่นี้อืม
อืม ครับ อืมมาฮะในส่วนของต่อไปเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้าแกคือเราอยู่กันมานานมากเอาจริงนี่แอบเบื่อนะ
ใช่ นานมากดูดินะ ใช่
เบื่อจนทำอะไรซอมบี้เออ
ใช่ ดูซอมบี้ใช่
จริงนี่เชื่อว่าพี่ๆน่าจะเล็งเห็นถึงปัญหาและอุปสรรคในช่วงนี้ที่ผ่านกันมาแล้วก็คือมีในส่วนของมหาลัยคณะและก็ชมรมครับบอสอยากพอรู้บอสอยากทราบว่าในการขึ้นชั่วโมงทุนต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะน้องๆพี่ๆที่อยู่ในส่วนของกยศ
กยศ
ฮะ
อืม
ซึ่งในทางเนี้ยสถานการณ์แบบเนี้ยพี่ๆทางสโมเนี่ยมีการผลักดันหรือพัฒนาอย่างไรให้มันดีขึ้นบ้างครับ
ใช่เพราะว่าสถานการณ์มันแย่เนาะแล้วก็
จริงมันน่าเบื่อไปหมดเลย
เด็กทุนอ่ะก็ไหนจะต้องหาชั่วโมงทุนเก็บกิจกรรมนู่นนี่นั่นก็เลยอยากจะถามแนวคิดของพี่ๆหน่อยว่าจะคิดยังไงกับเด็กทุนในช่วงนี้คะ
ครับ
ก็อ่าจากที่น้องๆพูดเลยคือสถานการณ์โควิดเนาะมันสองปีแล้วแล้วแล้วกิจกรรมส่วนใหญ่เนาะมันก็จะค่อนข้างน้อยแล้วคือมันก็จะสนับสนุนกับทุนมหาวิทยาลัยอยู่แหละแต่ว่าในนโยบายส่วนตรงนี้เราค่อนข้างที่อยากจะเน้นไปในทุนของเด็กกยศซะส่วนใหญ่เพราะว่า
อืม ครับ
เหมือนจากประสบการณ์ที่เจอเนาะก็ก็เคยเจอกิจกรรมบางบางกิจกรรมที่ remark เลยว่าโอเคเราเอาเป็นเด็กทุนนี้นี่นี่นะยกเว้นทุนกยศอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเอ้ย
อืม
อืม
เออมันมันควรน่าจะแบบมีอะไร support ในในส่วนของเด็กทุนก
อืมวัน
อ๋อ
ยศ
นี้เห็นด้วยนี่
แบบ
บ้าง
เห็นด้วย
บางทีกยศถูกมองข้ามไปเนาะ
ใช่
ใช
ก็เลยอยากจะมา
ใช่ใช่
่
ผลักดันกยศ
แล้วทุนกยศเนี่ยมันค่อนข้างจะจำกัดหน่อยว่าเป็นแบบชั่วโมงของอ่าจิตอาสาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อืม
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมหาลัยเราหรือคณะหรือชมรมต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะเอ่อคิดในเรื่องของกิจกรรมที่มันจิตอาสาได้ซึ่งมันจะได้ไป support ในส่วนของชั่วโมงของเด็กกยศมากขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้
โอ้
อืม
แล้วก็
โอ้
จริง
จริงๆแล้วอีกอีกส่วนหนึ่งก็คือเราอยากจะผลักดันให้มหาลัยเนาะมีการสร้างระบบเช็คชั่วโมงกิจกรรมด้วยตัวเองแต่ตอนเนี้ยเหมือนเหมือนจะได้ข่าวล่าสุดมาว่าเริ่มมีเริ่มมีเว็บไซต์ที่แบบสามารถเช็คได้แล้ว
อืม ใช่ใช่เห็นอยู่
เราก็เลยรู้สึกว่าอ่าโอเคในในส่วนตรงนี้ก็ดีแล้วแต่ว่า
อ๋อ
เราลงไป
ถ้ามีการพบเจอปัญหาในส่วนตรงไหนเราก็ยินดีที่จะโอเคประสานงานเพื่อแก้ไขปัญหาได้เพราะว่ามันก็เพิ่งเปิดให้การใช้บริการเนาะก็มันก็อาจจะมี
อืม
อืม
ปัญหาบ้างแต่ว่าเราก็ต้องรอดูกันไปเรื่อยๆก่อนแต่ว่าแน่นอนว่ายังไงก็จะส่งเสริมและผลักดันในส่วนของชั่วโมงกิจกรรมนักศึกษาให้ดียิ่งขึ้นจ้า
คร
แบับว่าทำหน้าที่เป็นตัวกลางเนาะคอยที่จะประสานงานกับของเด็กทุนกับทางมหาวิทยาลัยคอยที่จะประสานงานแล้วก็นำไปปรับปรุงแล้วก็มาปรับใช้กับสถานการณ์แล้วก็โควิดแบบนี้
บอืม ใช่ใช่ จริง อืม จริงแต่อย่างที่พี่บอกเนี่ยโดยกยศเนี่ย
อืม
พี่ก็น่าคือมันเน้นกยศแหละเพราะว่าอย่างตัวบอสเองเนี่ยคือบอสเด็กกยศนะแต่การหาชั่วโมงกยศเนี่ยเอาจริงคือยากมากคือมันต้องเป็นพวกจิตอาสาอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม ยากเนาะ ใช่
กว่าจะกวาดวัดตามกวาดทุกวัดแม่งโอ้โห
โอ้โห ก็ยากใช่มันก็
ใดๆกว่าจะได้มา
ต่างๆเยอะแยะแล้วก็สถานการณ์แบบนี้เราจะไปกวาดวัดมันก็โอ้กลัวอีกเนาะใช่อยู่บ้านดูซอมบี้นี่แหละดีแล้วก็เลยมีพี่ๆเข้ามาช่วยเข้ามา
จริง โควิดใดๆ <laughs> จริ
อืมนี่แหละโอเคแล้วก็
ง
พูดถึงสถานการณ์โควิดเนาะก็ตอนนี้มันก็ทำให้เราต้องอยู่บ้านไม่ได้มาออนไลน์ออนออนไลน์กันอย่างเดียวเลยเราไม่ได้เข้ามาในมอไม่ได้มาทำกิจกรรมอะไรเลย
ใช่ใช่ อืม จริงกิจกรรมคืออยากทำมากใช
หายไปเลยซึ่งเนี่ยอย่างกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆอย่าง
่ ครับ
รังสิต Festival หรือว่าตลาดนัดศึกนักศึกษาเนี่ยก็หายไปเลยก็
อืมอืมอืม อ๋ออ๋อ
เงียบไปเลยและปีหนึ่งอย่างเราสองคนก็คือ
ไม่มีเฟชชี่
ไม่มี Freshie Night ก็คือก่อยนอนเบื่อกันอยู่ที่บ้าน
จบแล้ว ไปไหม ออกเลย
ก็เลย เพิ่งปีหนึ่งเองเดี๋ยวอยู่ก่อนดีกว่าเนาะอืม่
<laughs> อา
ก็นี่ไงมีพี่ๆเข้ามาก็เลยอยากจะถามว่าพี่ๆเออพี่ๆเนี่ยมีแนวทางการจัดการแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างถ้าสถานการณ์เนี่ยมันยังเปื่อยอยู่แบบนี้ถ้าสถานการณ์ยังโควิดแน่นๆอยู่แบบนี้พี่ๆคิดยังไงกันคะ
อืม อย่ามาฟังหน่อยสักหน่อยเออ อืม ยังไงบ้างครับ
ค่ะ สำหรับตลาดนัดนักศึกษานะคะ เราก็มี แพลน วางไว้ว่าเราจะจัดเป็นรายเดือน ก็คือ หนึ่ง เดือนก็จะมีตลาดนัดนักศึกืษาให้กับนักศึกษาได้
อ ม
อ่า มาซื้อของหรือว่าสามารถขายของ
อืม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ในทุก ๆ เดือนน่ะค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันก็นอกจากนักศึกษาเราต้องการซื้อแล้ว หลาย ๆ คนก็มีอาชีพเสริมโดยการขายของ ใช่ไหมคะ แต่ถ้า
ใช่ออนไลน์เยอะมาก
จริง
ใช่แล้วค่ะ แต่ถ้าสถานการณ์มันไม่สามารถที่จะสา สามารถจัดตลาดนัด อ่า on on-site ได้นะคะ
ๆอือหือ
ทางสโมสรเราก็คิดว่าจะสร้างกลุ่มเฟซบุ๊กอะค่ะ
ครับ
เป็นกลุ่ม อ่า ตลาดนัดนักศึกษาออนไลน์สำหรับนักศึกษาที่ต้องการหาซื้อของ
โอ้ เลิศ
หรือว่านักศึกษาที่ต้องการลงขายของ อะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
เพื่ออำนวยความสะดวกในการซื้อขาย อย่างเงี้ยค่ะ อ่า ก็คล้าย ๆ คอนเซปต์ที่ว่า อ่า สะดวกผู้ขายสบายผู้ซื้อนั่นเองค่ะ
นี
โอ
อ้า
่
ดีเลยเนาะเราไม่ได้มามอกันเราก็ยังนั่งช็อปกันได้กับช่วย
จริง ชิวๆ
ช่วยอุดหนุนคนในมหาวิทยาลัยกันด้วยใช่เลิศมาก
พี่ๆในมอเออ เออ
ใช่ค่ะ ส่วน อ่า งานรังสิตเฟสติวัลนะคะ เราก็มี แพลน ว่าอยากจะจัดเป็น อ่า งานใหญ่ประจำปีของมอเราอะค่ะ แต่ว่าถ้าสถานการณ์ก็ต้องอิงมาตรการ
อืม
แล้วก็ดูสถานการณ์ช่วงที่จะจัดขึ้นด้วยอะค่ะแต่ว่ายังไงเราก็อยากจะจัดให้มันเป็น
อืม
อ่า วัฒนธรรม เป็นกิจกรรมประจำปี แล้วก็ประจำมหาวิทยาลัยของเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
อืมไม่อืยากให้มัน
ม
ส่วน
หายไปเนาะ
งาน Freshie Night สำหรับน้อง ๆ Freshie ที่เข้ามาใหม่นะคะ ในปีการศึกษาหน้านะคะ เราก็ยังจะต้องอิงกับสถานการณ์ในช่วงนั้น ๆ ก่อนนะคะ ถ้าสามารถที่จะจัดใน on-site ได้ เราก็จะจัดกิจกรรมให้กับน้อง ๆ นะคะ แต่ถ้าสถานการณ์ยังไม่ได้ดีขึ้นจริง ๆ เราก็จะจัดแบบกิจกรรมออนไลน์นะคะ เพราะว่ากิจกรรมนี้ถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญกิจกรรมหนึ่งนะคะ ในการ
ครับ
ต้อนรับน้อง ๆ นักศึกษาใหม่เข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตของเรานั่นเองค่ะ
อื
อืม
ม
นี่คือแสดงความแสดงออกถึงความปรับตัวจริงๆนะแกเพราะว่าอย่างการช็อปเนี่ยการช็อปของเราวัยรุ่นคือเรื่องใหญ่
ใช่แล้วก็ ถูกต้อง
จริงการมีตลาดแต่ก่อนเนี่ยคือค่อนข้างดีเดี๋ยวนี้ก็ปรับเปลี่ยนในรูปแบบของออนไลน์มากขึ้น
อืม ออนไลน์ช็อปใช่
มีกลุ่มคือดีนะนี่คือว่าดี
ดีมากแล้วคือ
เรามาดูได้ช็อปได้อะไร
เราช็อปที่อื่นเราก็ไม่ได้อุดอุดอุดหนุนเราไม่ได้ช่วยกันเองเนาะถ้าเรามีกลุ่มเราก็ช่วยกันเองในมหาวิทยาลัยช่วยกันซื้อช่วยกันขาย
จริง ใช่ใช่ใช่ อืมใช่ใช่ใช่อย่างเฟชชี่พี่เขามีการปรับถ้าเกิดต้องดูอิงตามสถานการณ์ก็จะมีเออ onsite หรือออนไลน์อะไรอย่างนี้ก็
ใช่สลับกันไปบ้างอืมใช่
ดูกันไปเอออะไรอย่างนี้ฮะแล้วก็ในส่วนของนโยบายต่อไปเนี่ยบอสรู้สึกสนใจข้อนี้มากๆเกี่ยวกับ learning and working space ครับบอสรู้สึกว่า
อืม
มันต้องมีอะไรสักอย่างบอยอยากให้พี่ๆเนี่ยอธิบายถึงคำว่า
ใช่
learning and working space ให้บอยฟังหน่อยฮะ
อือหือ
ค่ะ สำหรับ อ่า การผลักดันให้มีการสร้างพื้นที่ อ่า Learning and Working Space นะคะ เนื่องจากเราก็จะสังเกตได้ว่าเพื่อนๆหลายคนนะคะ ก็จะชอบไปอ่านหนังสือนอกห้องพักกันใช่ไหมคะ เพราะว่า
ใช่อยู่
ใช่
อยู่
ห้องมัน
ใช่
ห้องพักมันก็อาจจะเบื่อนิดนึงนะคะ
น่าเบื่อ ใช
จริง
อ่า
่
บางคนก็จะชอบไปที่คาเฟ่ ไปที่ร้านชานมไข่มุกที่มีอินเทอร์เน็ต
อืม
แล้วก็มี อ่า บรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะเหมาะกับการอ่านหนังสือนะคะ
ใช่ เงียบๆเนาะ
แต่ก็มี
อืม
ครับ
กลุ่มหลายกลุ่มนะคะที่เข้ามาใช้พื้นที่ในมหาวิทยาลัยเป็นพื้นที่ในการอ่านหนังสือหรือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทำกิจกรรมต่างๆ
อืมอืม
ซึ่งบางทีก็พื้นที่ในการใช้อ่านหนังสืออะค่ะ มันอาจจะไม่เพียงพอเพื่อนๆหลายคนก็ไปอ่านหนังสือที่โรงอาหารตึกหกกัน ซึ่งมันก็
อ๋อ
อืม
โรงอาหารมันก็ยังไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะกับการอ่านหนังสือเท่าไหร่
ใช
เราจึง
ใช่ใช่ใช่
่
เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้
ใช่
จึงอยากจะผลักดันให้
อืม
มหาวิทยาลัยสร้างพื้นที่ อ่า สำหรับใช้ในการอ่านหนังสือหรือ
อืม
อื
ว่าเพิ่มทักษะต่างๆ
ม
อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะแบบ
อืม
ซัพพอร์ตในการให้นักศึกษาได้มีพื้นที่เลือกในการอ่านหนังสือมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับ อ๋ออันนี้คือนี่เห็นด้วยกับพี่เขาเลยเพราะว่าอย่างกินข้าวอะไรเงี้ยตามโรงอาหารนี่คือเดินผ่านแบบพี่นั่งเปิดตำรานั่ง่เปิด
อืม ใช่เห็นด้วยมากๆใช
iPad นั่งจดจดจดกันเงี้ยแล้วแกมันเป็นที่กินอะไรใดๆอ่ะมานั่งจดมันดูแบบ
เออ เสียงอืม อืม ทั้งเสียงทั้งกลิ่นสิ่งแวดล้อมมันไม่น่าอ่านหนังสือแล้ว
อึดอัดนะ ใช่คือการที่พี่เขามีอย่างเงี้ยนี่ว่าน่าสนใจเลยมันดูเป็น
ใช่
ความแบบ private มากขึ้นอะไรใดๆเออ
อืมเพราะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งนะเพราะเวลาอยู่อ่ะอยู่บ้านเนี้ยอ่านหนังสือมันก็น่าเบื่อจำเจอยากจะออกไปหาบรรยากาศหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่ดีๆอะไรแบบนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็อยากให้มีมากๆเลยค่ะ
จริงๆจริงๆใช่ใช่ โอ้จริง จริง
อ่ะต่อไปนะคะนโยบายข้อที่หกเนี่ยก็คืออยากจะถามว่าพี่ๆอะค่ะสักแบบว่าพยายามที่จะผลักดันมอรังสิตให้ออกไปกับไปเจออะไรภายนอกอย่างเช่นไปสร้างการสร้าง connection หรือว่ากิจกรรมร่วมกับภายนอกอะไรแบบนี้ค่ะเช่นเทศบาลนครรังสิตหรือว่า
ใช่ใช่ หรือว่าองค์กรบริหารส่วนจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปทุมอะไรอย่างนี้ใช่ก็เลยอยากถามว่าทำไมพี่ๆทางสโมเนี่ยถึงมองเห็นความสำคัญกับการกิจกรรมกับ
กับการร่วมมือขององค์กรใดๆอะไรแบบนี้ฮะอยากให้พี่อธิบายให้หลายๆคนฟังหน่อยเพราะว่าเผื่อมีบางคนยังไม่รู้ครับ
ใช่ อืม อืม
ครับ ส่วนนโยบายข้อ ห้า ข้อ หก ของเราเนาะ ก็จะพูดรวมไปเลยแล้วกัน เรื่องของความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภายนอกของมหาลัยเนาะ
ครับ
อ่า หน่วยงานมหาลัยรังสิตเนี่ยอยู่ในปทุม แต่ว่าเวลาเราจัดงานทุกครั้งเนี่ย เราไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมกับที่อื่นๆมากนัก
อ๋อ
แต่ว่าเราเราทางทีม เอ่อ ที่จะลงสมัครสโมเนี่ย ก็คิดกันว่า เออ จะทำไงดีให้เราเนี่ย เอ่อ มีเครือข่าย แล้วก็มีส่วนร่วมในการไปเอา
อืม
องค์กรต่างๆเนี่ยเข้ามาสนับสนุน เช่นงาน Freshie Night หรือว่าตลาดนัดนักศึกษา อ่า ให้เขามามีส่วนร่วม เอาชาวบ้านเข้ามา มาร่วมกับนักศึกษาด้วย
อืมอืม
อืม
มันจะเป็นแบบชุมชน
อืมอืม
แล้วก็มหาลัยที่ร่วมไม้ร่วมมือกันสร้างความเข้มแข็งให้กับ
ครับ
อ่า พื้นที่รอบๆมหาลัยรังสิต แล้วก็พื้นที่ อ่า ของจังหวัดปทุมธานีด้วย อะไรเงี้ยครับ
อ๋อเปิด
อืม
อย่างน้อยๆเนี่ย
กว้างมากขึ้น
ใช่
อืม ใช่ อย่างน้อยๆเนี่ยเอ่อ
อ๋อ
ทางอบจเช่นอบจเอ่อปทุมธานีมีงบประมาณใช่ไหมฮะเขาก็จะมาพัฒนา
โอ
รอบพื้นที่ม้หาลัยเรามากขึ้นหรือว่ากำหนด
อืม อืม
ทำให้แบบเครือข่ายของเราเพิ่มมากขึ้น
นโยบายใน ในสิ่งที่เกี่ยวกับนักศึกษามากขึ้นเนาะที่จะคอย support ซึ่งกันและกันนะครับ
ใช่ อืม
อ๋
อืม
ตอนแรกเราก็เป็นแค่กลุ่มเล็กๆแต่พอเราไปสร้าง
อ
connection หรือว่าเพิ่มเครือข่ายเนี่ยมันจะทำให้
อืม
จริง
มหาวิทยาลัยเนี่ยกว้างขวางแล้วก็
ๆแล้วก็มีความเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นในระดับหนึ่งด้วย
ไปไกลเลยถูกต้องโอ้โหน่าสนใจ
ใช่ครับ
เอออันนี้น่าสนใจน่าสนใจ
มาก
อืม
ฮะ
เราจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปนั่นเองนะครับ
นี
อื
ก็คือ
่
ม
เห็นไหมล่ะเห็นไหม
เออ มีเพื่อนมา
เราจะปัง
ล่ะ
ทำงานด้วยอ่า
มากกว่าเดิมเนาะอืม
โอเค
<laughs>
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ
โอเคในส่วน
อืม
อีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการส่งเสริมให้นักศึกษาเข้าไปมีส่วนร่วมในเวทีระดับชาติต่างๆไม่ว่าจะเป็นการร่วมกิจกรรมร่วมประชุมหรือว่าทางสโมสรนักศึกษาเองจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยเข้าไปมีเครือข่ายร่วมกับสโมในในทุกเอ่อในแต่ละมหาลัยในในทั่วประเทศไทยนะครับ
ได้ครับ อืม ครับ
อืม
สร้างความเข้มแข็งกันจัดกิจกรรมร่วมไม้ร่วมมือกันส่วนน้องๆนักศึกษาที่เอ่ออยากจะทำอะไรในเวอร์ชันที่เป็นของตัวเองอย่างเงี้ยเราก็จะผลักดันส่งเสริมแค่มาบอกเราเนาะเราก็พยายามผลักดันและทำให้
ครับ อื ม
อืม
สิ่งที่น้องๆอยากอยากทำอยากแข่งขันหรือว่าอยากทำอะไรก็แต่เนี่ยให้มันเป็นจริงนะครับ
อืม
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้ก็สโมก็เป็นนโยบายที่คิดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถ support นักศึกษาทุกคนที่มีความ
อืม
ครับ
ฝันเอ่อหรือว่าอยากทำกิจกรรมในสิ่งที่ตัวเองอยากทำครับอืม
อื
อ๋ออย่างที่พี่เขาบอกเลยอย่างอย่างข้อแรกเนี่ยที่พี่พี่เขาบอกว่าให้มาปรึกษาได้เนี่ยมันคืออันเดียว่กับ
ม ใช
feel feel เดียวกับข้อสี่เพราะว่าที่พี่เขาอยากส่งเสริมผลักดันน้องๆก็คือเข้ามาปรึกษาได้แกคือพี่พี่เขาร้องรับฟังแล้วก็ร้องพร้อมผลักดันน้องๆกันอยู่ฮะ
ถูกต้อง อืม พร้อม ใช่เขาเรียกว่าสาย support ที่แท้ true
นี่ตัวจริงนะทีมนี้
ไม่ว่าจะเรื่องไหนความเท่าเทียมปัญหาชีวิตอยากจะแข่งขันหรือว่าจะอะไรต่างๆพี่ๆทางสมูพร้อมที่จะ support แล้วก็
และก็พร้อมปรับตัวให้เข้ากับรูปแบบของสถานการณ์โควิดฮะ
สถานการณ์ใช่ พร้อมมาก
โอเคเท่าที่ฟังมาเนี่ยรู้สึกว่าน่าสนใจทุกข้อนะจริงๆน่าสนใจทุกข้อเลยนี่ก็แอบเชียร์แอบเชียร์ว่าแบบคือมันน่าสนใจจริง
ๆสนใจมากๆใช่ ใช่แอบเชียร์เลย และนโยบายแต่ละข้อนี่ก็คือแบบน่าสนใจน่าแบบ
ๆใช่ใช่น่าสนใจ
น่านำไปน่านำไปปฏิบัติจริงๆมากๆเลยเพราะว่าถ้าทำออกมาได้จริงๆมันจะเป็นอะไรที่ปัง
จริง ปัง
ปังไม่ไหวแม่
จริงปังไม่ไหว
กับมหาลัยเราเนี่ยคือ
เวอร์เวอร์เวอร์
เวอร์จริงไม่ว่าจะทั้งมอทั้งนักศึกษาทั้งทุกคนถ้าเราได้ทีมสมูททีมนี้ไปช่วยนะบอกเลยว่าเวอร์
จริง เคาะแบบนี้
เอาไปเลยสองนิ้วโป้ง
นี่
ปังไม่ไหวเนาะอ่ะและสุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะให้พี่ๆทิ้งท้ายกับนักศึกษาทุนอะไรเล็กๆน้อยๆหน่อยค่ะ
ก็นะคะเราทั้งสามคนก็ตั้งใจเต็มที่เนาะอยากจะเห็นอนาคตรังสิตของเราเนี่ยได้พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะมีกิจกรรมที่หลากหลายมีหลายๆอย่างที่นักศึกษาได้ร่วมทำกันก็อยากจะฝากทีมอนาคตรังสิตของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะก็โปรดเลือกเราด้วยเนาะเดี๋ยววันเลือกตั้งก็คืออยากให้ทุกคนได้มาใช้สิทธิ์
อืม
อืม
ร่วมกันนะคะสิทธิ์ของทุกคนก็คือ
อืม
ครับ
เสียงทุกคนมีค่ามากก็มาร่วมโหวตเป็นกำลังใจให้กับทีมพวกเราด้วยจ้า
อื
นี่
ม โอเค
โอเค
สุดท้ายเนาะก็วันนี้เราก็ได้ล้วงตับแบบซอมบี้ค่ะ
ฮะ ล้วงตับ
ล้วงตับพี่ๆโอ้โหล้วงจน
ได้รู้พี่ๆกันค่อนข้างล้วงลึกจริงๆกินตับไปถึงสมองแล้วตอนเนี้ยติดเชื้อแล้วนะพรุ่งนี้เตรียมแต่งซอมบี้กันแล้วนะเนี่ยรู้ยัง
ไม่เหลืออะไรแล้วใช่ ใช่เพราะว่าทางสโมเป็นซอมบี้กันไปหมดแล้วเนาะ
<laughs> จริงก็คือ
โอเคแล้วก็อยากสุดท้ายนี้ทุกคนที่ดูอยู่นะคะก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองด้วยเนาะอย่าลืมพี่ๆทีมสโมทีมนี้กันด้วยนะคะ
ใช่ เสียงของทุกคนมีค่านะครับ
ถูกต้องอย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ใช่ กับรายการตรงไหนมีเล่าตรงนั้นมีทูล้วงตับกลับมาที่สมอง
ตรงไหนมีเล่าตรงนั้นมีทู โม
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เลิศ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.